อามา นออะนะ มานะ ปออะปะ ผออุผุ ปะผุ จออุจุ จอไอใจ จุใจ ปอไอไป กออะเกาะ ไปเกาะ งออะเงาะ ดออีดี เงาะดี สออีสี ทอเทา สีเทา สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ ฝอไอไฝ ดอมดำ ไฝดำ คออำคำ ขอขอคำขอ งอองอ มออือมือ งอมือ ถออือถือ สออาสา ถือสา มอมา ถอเออเถอะ มาเถอะ ลอเออเลอะ ทอเออะเทอะ เลอะเทอะ ชอเออะเชอะ ชอแอะแชะ เชอะแชะ คอแอะแคะ หออูหู แคะหู ชออูชู ฝออาฝา ชูฝา ตออาตา ยออายอยาย ตายาย พออายอพาย รอเอือเรือ พายเรือ สอเอือเสือ สอเอกเสื่อ สออาดอสาด เสื่อสาด ขออาดอคาด อเอวอเอว คาดเอว